We know that tension there continues to ratchet up. Is that opportunity, whether it's greater trade with the United States, greater trade perhaps with Europe as a result, and interregional, and being further integrated into supply chains as a result?
As Thailand stands as a, as a neutral country, we are friends with both nations. We benefit from the moving of capitals, uh, manufacturing base.
หลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาเซียนจะเข้าสู่ยุคทองคำแล้ว น้ำกำลังจะขึ้นแล้ว แต่เราไม่เตรียมขันตักน้ำขันตักน้ำที่สำคัญมากในการเตรียมคือคน มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่อยู่ในอาเซียน ฟิลิปปินส์บอกว่าอายุเฉลี่ยฉันสามสิบ ปี อินโดนีเซียบอกอายุเฉลี่ยฉัน ยี่สิบห้า ปี ที่เวียดนามบอกว่าฉันผลิตเด็กนักเรียนนะครับ ห้าแสน คนต่อปี ในวงการ Science and Technology เมื่อเทียบกับเมืองไทยเนี่ย คนที่จบในวงการ Science and Technology เนี่ยมีไม่ถึงเป็นหลักหมื่น ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเม็ดเงินมันไหลเข้ามาแล้วคนไทยทำงานไม่เป็น ถึงแม้ว่าเรามีภูเขาสวย มีทะเลสวย มี policy ที่สมมติดีที่สุดเลย แต่พอเม็ดเงินมาลงปุ๊บคนทำงานไม่เป็นเพราะไม่ reskill ไม่ upskill คน สุดท้ายเม็ดเงินก็ต้องไหลไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแทน มันสอง industry เลยที่จะดึงเงินเยอะมากก็คือคำว่า digital กับคำว่า green พูดถึงขนาดที่ว่าถ้าบุคคลไหนประเทศไหนหรือบริษัทไหนไม่พูด สองคำนี้ อาจจะไม่มีพื้นที่อยู่บนโลกใบนี้ในแค่ สิบ ปีข้างหน้า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความสามารถของพวกเราทุกคนจะใช้ไม่ได้แล้ว ครึ่งหนึ่งครับของความสามารถที่เราเคยมีไม่มีประโยชน์แล้ว เขาพูดขนาดว่าที่ว่าภายในปี สองพันสามสิบ หนึ่งใน สาม ของประชากรโลกต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่ ต้องกลับไป reskill upskill มหาศาล สิ่งที่ประเทศต่างๆเร่งทำเนี่ยกำลังเร่งสร้าง Open Education Platform เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนมีเวลาเหมือนเด็กม หก ที่ไปเรียนได้ ห้า วันต่อสัปดาห์ แต่เป็นคนที่ทำงานแล้วมีภาระ ซึ่งอันนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่ควรจะต้องมีแทบจะเป็นเหมือนแสงไฟบนท้องถนนที่ทุกคนต้องเข้าถึง
แต่คำถามที่ผมยังติดค้างในใจก็คือประเทศไทยพร้อมแค่ไหน
ถ้าพูดตามความจริงจริงๆยังตามหลังเพื่อนบ้านอยู่เยอะนะครับ
สวัสดีครับคุณท๊อป
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการ Tomorrow นะครับ
ยินดีครับ
วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนกันในฐานะที่คุณท๊อปเป็นตัวแทนคนไทยนะครับ ที่ได้ไปร่วมงาน World Economic Forum สองพันยี่สิบสี่ ที่ดาวอส
ครับ
ผู้นำหลาย ๆ ฝ่ายได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน คุณท๊อปพอจะสรุปให้ฟังสั้น ๆ ได้ไหมครับ ว่างานวันนั้นมีข้อสรุปอะไรบ้าง
จริงๆธีมของการประชุมในปีนี้นะครับคือ rebuilding trust คือจะทำยังไงให้ความเชื่อเชื่อมั่นเนี่ยหรือความเชื่อใจมันกลับมา เพราะเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยเป็นปีที่ทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลย เรื่องความเชื่อมั่น ความเชื่อใจก็ลดลง เรื่องของประชาธิปไตยก็แย่ลงทั่วโลก climate issue ก็เป็นปีที่เกิด climate disruption ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับจอห์น แครีก็บอกว่าเนี่ยมีคน เจ็ด ล้านคนเสียชีวิตจากแค่อากาศสกปรก เกิดการทะเลาะกันคนเสียชีวิตเยอะที่สุดจาก conflict ในการทำสงคราม ซึ่งเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะ rebuild trust ไม่ว่าจะเป็น trust ในระหว่างประเทศ คู่ค้ากันเองใช่ไหมครับ กับ trust ในองค์กรที่เป็น non-profit organization ซึ่ง president ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาก็บอกว่ามันจะมี
ครับ
step ในการทำยังไงให้ความเชื่อมั่นมันกลับมา step แรกเขาก็บอกว่าเราควรจะต้องมี neutral ground ที่มี voice มากยิ่งขึ้น มี powerful voice มากยิ่งขึ้น อย่าง ยู เอ็น เนี่ยที่ไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เป็น bridge ของให้ผู้นำมามาเจอกันมาพูดคุยกันเนี่ยควรที่จะต้อง powerful มากขึ้น หรือผู้นำต่างๆ ก็ควรจะมี dialogue open dialogue ที่เข้ามาพูดคุยกันมากขึ้น เราควรจะ partner กันฝั่งของเทคโนโลยี เพราะว่าเขาบอกว่าเราก็ได้เข้าสู่ chapter ใหม่ของ Tech Revolution
อืม
ที่เราเรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ เอ ไอ Big Data Blockchain ทรี ดี Printing ใช่ไหมครับเราควรจะ partner กันเรื่องของ energy transition เรื่องของ green ด้วย เพราะว่าเราก็อยู่ในจุดที่มันรอมากกว่านี้ก็สายเกินแก้แล้ว อย่างที่ สาม คือร่วมกันทำยังไงให้เขาบอก strengthen industrial supply chain คือทำยังไงให้ supply chain มันไม่หยุดชะงัก ซึ่งเขาก็บอกว่าเราควรจะมีการเพิ่ม trading partners มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งพอทั่วโลกเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ต่างประเทศต่างไม่เชื่อใจกันเนี่ยเราจะเห็น pattern ได้ชัดเจนอยู่ สองสาม อย่างนะครับอย่างแรกก็คือทุกประเทศจะต้องเริ่มเพิ่มจำนวนประเทศคู่ค้ามากยิ่งขึ้น อย่างจีนกับสหรัฐเนี่ยที่ทุกคนรู้ว่าเกิด decoupling เนี่ย
อืม
จริงๆ decoupling ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซ้ายขวาที่แตกกันเนี่ยมันเกิดแค่ตรงเทคโนโลยีนะครับหรือ semiconductor แต่ต่างคนก็ต่างพึ่งพาอาศัยกันมากกว่าที่เขาคิด ต่างคนต่างอยู่ด้วยตัวคนคนเดียวไม่ได้แล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งจีนทั้งสหรัฐเนี่ยจริงๆทั่วโลกเลยครับพยายามที่จะเพิ่ม trading partner เพื่อที่จะให้ประเทศของตัวเองเนี่ยไม่พึ่งกับประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปสหรัฐก็เริ่มที่จะต้อง diversify supply chain ที่เคยอยู่ที่จีน บวกกับที่โควิดเนี่ยทุกคนรู้สึกเลยว่าเราไปวางไข่ในในตะกร้าเดียว พอจีนปิดประเทศปุ๊บมันชะงักกันหมดเลย supply chain เขาก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า China plus one
อืม
strategy
ครับ
คือ supply chain อันเดิมก็ลงทุนไปแล้วก็ยังอยู่ที่จีนแหละ แต่เราควรจะขยายไข่มาในหลายตะกร้าแล้วไล่ plus one เนี่ยแหละมันก็เป็นส้มหล่นมาที่ประเทศไทยกับเวียดนามในอาเซียน มันก็เลยลิงก์มาอีก point หนึ่งที่ได้มาจากการประชุม คือหลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาเซียนจะเข้าสู่ยุคทองคำแล้วนะครับที่เม็ดเงินจะไหลเข้ามาในทวีปเราเนี่ยเยอะกว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เราเคยเห็นมาเลย จะเป็นทวีปที่คนไม่มองข้ามอีกต่อไป supply chain ที่เคยอยู่ที่จีนก็จะกระจายมาที่ประเทศไทยประเทศประเทศเวียดนามมากยิ่งขึ้น ในระยะยาวเนี่ยเป็นสอง industry เลยที่จะดึงเงินเยอะมากก็คือคำว่าดิจิทัลกับคำว่า green พูดถึงขนาดที่ว่าถ้าบุคคลไหนประเทศไหนหรือบริษัทไหนไม่พูด สองคำนี้ อาจจะไม่มีพื้นที่อยู่บนโลกใบนี้ในแค่ สิบ ปีข้างหน้าเขาบอกปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอย่างน้อยเขาจะลดดอกเบี้ยละนะครับก็คือข่าวดีอันที่ หนึ่ง เขาก็มองว่าอาเซียนเนี่ยมีต้นทุนค่าจ้างแรงงานถูกกว่าที่อื่นหนึ่งใช่ไหมครับสองมี
ครับ
natural resource ที่ค่อนข้างเยอะ สาม ก็คือ แรงงานทั้งอาเซียนยกเว้นประเทศไทยแล้วกันนะครับเป็นคนอายุน้อยทั้งหมดเลย อายุเฉลี่ยของฟิลิปปินส์อยู่ที่ สามสิบ ปี คนทำงานนะครับ อายุเฉลี่ยของอินโดนีเซียอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี เวียดนามก็เป็นคนหนุ่มคนสาวทั้งประเทศ เขาก็เลยมองว่าเป็น area ที่เป็นขุมทรัพย์ใหม่ บวกกับที่สำคัญที่สุดเลยคืออาเซียนนี่ไม่ไม่เลือกฝักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคำว่า peace และก็ stability เนี่ยมันสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุน เขาไม่ต้องการลงทุนในประเทศที่ทะเลาะกัน
ครับ
มีความไม่แน่นอนในการลงทุนใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็มองอาเซียนเนี่ยเป็น safe haven แล้วเรื่องที่สองที่เขาคุยกันก็คือว่า ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก ลอง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันเป็นโลกที่เป็น the new normal ไปแล้วทำยังไงให้ the new normal world เนี่ยเราจะไปหา growth engine อันใหม่ให้ได้ สอง คือ job opportunity
ครับ
ก็เป็น topic ที่ สองของการประชุม
อืม
growth engine เนี่ยทุกคนพูดเลยว่าปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสามเนี่ยเป็นปีที่ทั้งโลกไม่ได้โตขึ้นเลย โดยเฉพาะซาเทียครับ Group CEO ของ Microsoft ก็บอกว่าถ้าเรา
ครับ
normalize inflation หรือ take into account inflation หรือเงินเฟ้อเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจริงๆ โลกโตถอยหลังนะครับ ติดลบ negative growth rate ไม่ได้โตขึ้นเลย
อืม
เขาต้องหา the new growth engine ใหม่ นายกรัฐมนตรีอย่างจีนก็บอกว่า the new growth engine ของจีนเนี่ยที่เขาโตมาเขาบอกว่าจีนจะโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อไปได้ยังไง เพราะมันฐานมันใหญ่แล้วลีเซียงก็บอกว่า the new growth engine ของจีนใหม่เนี่ยจะมาจาก internal drivers จากข้างในประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มที่เราเรียกว่า Chinese middle class ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ร้อย ล้านคน ในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็น แปดร้อย ล้านคน ผลิตภัณฑ์จะเปลี่ยนจากเน้นจำนวน quantity ไปเป็น quality เป็นเน้นคุณภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น internal drivers ของจีนที่จะทำให้จีนเนี่ยโตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อไปเรื่อยๆ ฝั่งของ West หรือฝั่งของยุโรปเนี่ยซาเทียก็บอกว่า growth engine เก่าอย่างอินเทอร์เน็ตที่มันปลดล็อก productivity ให้กับโลกมหาศาลเนี่ยมันเต็มที่ไปแล้ว เขาก็เลยบอกว่า the new growth engine อันใหม่ของโลกเนี่ยคือ เอ ไอ โดยเฉพาะคำว่า general purpose technology เนี่ยมันคือจะเป็น เอ ไอ ที่มากระทบทุกวงการ
ครับ
ทุกวงการสามารถที่จะใช้ได้ เราเลยใช้คำว่า general purpose technology มันจะปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ ให้กับมนุษย์มหาศาล ซึ่งเขาบอกปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วเป็นปีแห่งการทดลองเล่นนะทุกคนรู้จัก ChatGPT ทุกคนรู้มันคืออะไร แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันคือปีที่ใช้จริงแล้ว
อืม
บริษัทต่างๆ จะเริ่มที่จะเอา เอ ไอ เนี่ยมาใช้จริง ๆ มันก็เลย lead มาที่ discussion ว่าอ้าวแล้ว future of jobs
ครับ
อนาคตของอาชีพการงานจะเป็นยังไง มันก็เลยจะเกิดการมีแบ่งแยกเป็นสอง layer ระหว่าง blue collar นะครับ employee กับ white collar employee
อืม
blue collar คือคนที่ใช้ใช้แรงเข้าแลก white collar คือใช้สมองเข้าแลก
ครับ
นะครับ ซึ่งในยุคที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมี เอ ไอ เอ ไอ เนี่ยพอเทคโนโลยีมาเนี่ยเขาบอกว่ามันกระทบพอๆกัน ทั้ง blue collar ทั้ง white collar impact มันพอๆกัน แต่ยุค industrial revolution ที่เราคิดค้นเครื่องจักรที่ยกของได้หนักกว่าคนเนี่ยอันนั้นเนี่ยคนที่โดนกระทบหนักคือ blue collar เพราะว่าเครื่องจักรมันมาแทนที่ แล้วเขาบอกในยุคนี้เนี่ยมันกลับกัน พอ เอ ไอ ยุคใหม่มา คนที่กลุ่มคนที่จะโดนกระทบเยอะที่สุดคือ white collar
โอ้ครับ
คนที่เอามันสมองเขาแลกแล้ว
พนักงานออฟฟิศ
พนักงานออฟฟิศนะครับทุกทุกทุกประเภท
Managers ครับ
engineers อีกหน่อย junior engineers ก็ไม่ต้องมีละ สามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการโค้ดได้
อืมอืม
ใช่ไหมครับ เขียนหนังสือแต่งเพลงอะไรที่เกี่ยวกับ white collar straightforward labor เนี่ย
กระทบหมด
จะกระทบหมดผ่าน automation แต่ในทางกลับกันเขาบอกว่าใน wave นี้เนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์จริงๆ โดยจาก เอ ไอ เนี่ยคือระดับ blue collar ที่จะได้รายได้เพิ่มขึ้น
อืมภาพเปลี่ยนนะครับ
ภาพเปลี่ยนกลับกัน
ก่อนหน้านี้คือเหมือน blue collar จะโดนกระทบมากกว่า แต่ณวันนี้คือจะได้ประโยชน์จะได้อานิสงส์จากเรื่องนี้
ใช่ครับ จะได้อานิสงส์จากไม่ใช่ automation เหมือน white collar ที่จะมาแทนที่แต่จะได้อานิสงส์จากคำว่า
ครับ
augmentation ยกตัวอย่างอย่างอย่าง frontline worker เนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เป็น blue collar อย่างเขายกตัวอย่าง Gucci เลยครับในเวทีโลก Gucci เมื่อก่อนเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็น call center ที่คอย service กระเป๋าลูกค้าที่มาซ่อมอะไรต่างๆ ที่ซื้อคนซื้อ Gucci ไปทั่วโลก แล้วพอ Gucci ใช้ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถทำให้กลุ่ม customer support เนี่ยสามารถตอบลูกค้าได้เร็วขึ้นตรงประเด็นมากขึ้น ประหยัดเวลามีเวลามากขึ้น ปรากฏว่าไอ้เวลาที่เหลือของ customer support ที่มีมากขึ้นเนี่ยเขาได้เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นเซลล์เพราะเขามีความรู้มากพออยู่แล้วเกี่ยวกับกระเป๋า
โอเค
ในทุกด้าน
ครับ
ปรากฏว่าพอเป็นเซลล์เนี่ยรายได้ของเขามากขึ้น รายได้ของ Gucci ก็มากขึ้น
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า augmentation
โอเคก็คือ
ไม่ใช่ automation
เอ ไอ จะมาช่วย
จะมาช่วย
มาช่วยสร้าง productivity ที่มากขึ้น แล้วก็ทำให้มนุษย์ไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆได้ดีขึ้น
ใช่ อันนี้คือจะมาเพิ่มรายได้ของ frontline worker หรือหรือ blue collar แต่ในขณะที่ white collar เนี่ยจะถูก unbundle แล้วเขาก็จะ break down ว่าสมมติ marketing manager ต้องทำสิบอย่างใน job description เขาก็จะดูว่าใน สิบ อย่างนี้กี่อย่างที่ เอ ไอ สามารถทำแทนได้แล้ว สี่ ใน สิบ อย่าง เอ ไอ สามารถทำได้แล้ว automate มันก็จะเหลือ หก อย่างที่ต้องใช้คนทำที่ต้องดีลกับคนอะไรต่างๆ ที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้
อืมโอเค
สมมติมีอีกอาชีพหนึ่งที่เรียกว่า business development manager
ครับ
มี job description สิบ อย่างเหมือนกันที่จะต้องทำ สมมติ เอ ไอ สามารถที่จะ automate ได้ ห้า อย่าง อีก ห้า อย่างยังต้องเดียวกับคน มันจะเกิด unbundle ขึ้นมา แปลว่าไอ้สี่อย่างของ marketing manager เนี่ยกับอีก ห้า อย่างของ business development manager เนี่ยจะถูก เอ ไอ automate ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่ต้องใช้คนทำ อีก หก อย่างที่ไม่สามารถที่จะ automate ได้ rebundle เข้ามาเป็นแค่ position เดียว ที่มีชื่อว่า marketing and business development manager
เราจะเห็นภาพ White Collar เนี่ยมีรูปแบบงานที่เปลี่ยนไปแน่นอน
ใช่ครับ อย่างแรกอย่างเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่าง จะรวมเหลือแค่คนเดียวละ แต่คนเนี้ยต้อง
โอ้
pick up skill ใหม่ละ
ครับ
อย่างเมื่อก่อนทำแค่การตลาดเป็นคุณต้องไปไปฝึก business development skill ละ
อาโอ
เพื่อที่จะเป็น marketing and business development manager ให้ได้
เค โอเค เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าพนักงานที่เป็น White Collar เนี่ยน่าจะถูกผลกระทบอย่างแน่นอน คุณท๊อปคิดว่า skill อะไรที่พนักงานกลุ่ม White Collar ควรจะ reskill หรือว่า upskill เพิ่มเติมขึ้นมาครับ
คืออย่างที่เขาพูดเลยครับว่าถ้าบุคคลไหนไม่พูดคำว่าดิจิทัลในวันนี้ ถ้าไม่พูดคำว่า green ในวันนี้เนี่ยก็จะไม่มีพื้นที่อยู่ในโลกใบนี้ในแค่ สิบ ปีข้างหน้าแปลว่า impact อันนี้มันแรงจริง ๆ มันก็จะเกิดการสร้างงานใหม่ๆด้วยไม่ใช่แค่ job loss หรืออาชีพที่หายไป อย่างเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมันก็ต้องมีอาชีพใหม่ๆ เช่น เอ ไอ responsibility partner เพื่อที่จะเอา เอ ไอ ไม่ไปใช้ในทางผิดๆ เขาก็คุยกันเรื่อง core values guardrails red stop ว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้ เอ ไอ เนี่ย ความสามารถมันมันจะกระทบตั้งแต่คนระดับรากหญ้าจนถึงคนระดับบนสุดของประเทศเลยเนี่ยจะเราจะดีไซน์ยังไงให้เทคโนโลยีนี้มันปลอดภัย
อืม
ต้องหาจุดตรงกลางระหว่าง innovation กับ protection มันก็จะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมา ฝั่งของ green อันนี้ก็ใหญ่มากเป็น disruption ที่ใหญ่มากๆ ที่ในอนาคตบริษัทที่ยังทำลายโลกอยู่เนี่ยก็จะเอ่อสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน มันจะมีกฎใหม่ enforce มาครับให้บริษัทที่ยังทำลายโลกอยู่เนี่ยกู้แบงก์ไม่ได้ เข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ ส่งออกไม่ได้ resource มันถูก relocate มาที่ธุรกิจที่มันไม่ทำลายโลกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี skill set ใหม่ๆเกิดขึ้นมา เกี่ยวกับฝั่งของ green human capital ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเขาบอกว่าในแค่ ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความสามารถของพวกเราทุกคนจะใช้ไม่ได้แล้ว รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คือครึ่งหนึ่งอะครับของความสามารถที่เราเคยมีไม่มีประโยชน์แล้วเขาพูดขนาดว่าที่ว่าภายในปี สองพันสามสิบ หนึ่งใน สาม ของประชากรโลกต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่ ต้องกลับไป reskill upskill มหาศาล สิ่งที่ประเทศต่างๆเร่งทำเนี่ยกำลังเร่งสร้างเป็น Open Education Platform ที่มีความยืดหยุ่นมากพอ เพราะว่าไม่ไม่ใช่ทุกคนมีเวลาเหมือนเด็กม
อืม
หก ที่ไปเรียนได้ ห้า วันต่อสัปดาห์
ครับ
แต่เป็นคนที่ทำงานแล้วมีภาระครอบครัวแล้วด้วย คนสามารถที่จะเรียนได้ตามที่ตัวเองว่าง เรียนได้ทุกเมื่อเมื่อตัวเองว่าง มี เอ ไอ เป็น personalized tutor ซึ่งอันนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่ควรจะต้องมีในแต่ละประเทศ แทบจะเป็นเหมือนแสงไฟบนท้องถนน ภาษาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า public goods ที่ทุกคนต้องเข้าถึง อินเทอร์เน็ตนะครับ connectivity เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องให้ประชาชน ทุกจังหวัดต้องเข้าถึงอินเทอร์เน็ต connectivity ได้แล้ว ต้องเป็น basic human rights เหมือนแสงไฟบนท้องถนนที่ทุกคนต้องเข้าถึง ลองคิดดูสิครับว่าอาเซียนกำลังจะเข้าสู่ยุคทองคำแล้ว น้ำกำลังจะขึ้นแล้ว แต่เราไม่เตรียมขันตักน้ำขันตักน้ำที่สำคัญมากในการเตรียมคือคน มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่อยู่ในอาเซียน ฟิลิปปินส์บอกว่าอายุเฉลี่ยฉัน สามสิบ ปี อินโดนีเซียบอกอายุเฉลี่ยฉัน ยี่สิบห้า ปี ที่เวียดนามบอกว่าฉันผลิตเด็กนักเรียนนะครับ ห้าแสน คนต่อปี ในวงการ Science and Technology เมื่อเทียบกับเมืองไทยเนี่ย คนที่จบในวงการ Science and Technology เนี่ยมีไม่ถึงเป็นหลักหมื่น ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเม็ดเงินมันไหลเข้ามาแล้วคนไทยทำงานไม่เป็น ถึงแม้ว่าเรามีภูเขาสวย มีทะเลสวย ใช่ไหมครับ มี policy ที่สมมติดีที่สุดเลย welcoming ที่สุดเลย แต่พอเม็ดเงินมาลงปุ๊บคนทำงานไม่เป็น เพราะไม่ไม่ reskill ไม่ upskill คน สุดท้ายเม็ดเงินก็ต้องไหลไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแทน
แน่นอน
ไปเวียดนามที่ผลิต ห้าแสนคนต่อปีใช่ไหมครับ
ครับ
ไปอินโดนีเซียไปฟิลิปปินส์
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับแต่คำถามที่ผมยังติดค้างในใจก็คือประเทศไทยพร้อมแค่ไหน
ถ้าพูดตามความจริงจริงๆ ยังตามหลังเพื่อนบ้านอยู่เยอะนะครับปีเราเป็นคนกลุ่มประเทศเดียวที่เป็น aging society ในอาเซียนใช่ไหมครับ
แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นโอกาสของประเทศไทยได้หรือเปล่าครับ
คือภาพรวมคือน้ำมันขึ้นนะครับ เม็ดเงินมันไหลเข้ามาในอาเซียนเยอะมาก ประเทศไทยยังไงก็ได้ผลประโยชน์ แต่อยู่ที่ว่าจะได้มากได้น้อย จะได้เป็นไข่ขาวหรือไข่แดง
ครับ
ในอาเซียน ถ้าเรามี policy ที่ไม่ไม่สอดคล้อง มีบุคลากรที่ไม่พร้อม แล้วก็อาจจะได้ผลประโยชน์แบบเป็นไข่ขาวอะครับ ไม่ใช่ hub อะครับ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำโดยด่วนก็คือหนึ่งเราต้องเปลี่ยนกระทรวงดิจิทัลเนี่ยให้เป็นกระทรวงเกรด A ได้แล้ว และอันที่สองคือกระทรวงทรัพยากรนะครับ ต้องเป็นกระทรวงเกรด A เหมือนกัน ต้องเป็นตัวชูโรงนำภาคเศรษฐกิจไทยให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เตรียมขันตักน้ำกันให้พร้อมก่อนที่น้ำจะขึ้น ต้อง relocate budget resource ให้กระทรวงดิจิทัลกระทรวง natural resource เนี่ยนะครับกระทรวงทรัพยากรเนี่ยเป็นกระทรวงเกรด A เพื่อที่จะเป็นตัวชูโรงนำภาคเอกชน public and private partnership
อืม
เกิด infrastructure ดีๆนะครับมี policy ที่สอดคล้อง อย่างที่สองคือเราต้องมี ease of doing business ที่ดี หลาย ๆ ประเทศอย่างสิงคโปร์เขาต้อง import แม้แต่กระทั่งน้ำใช่ไหมครับเขาไม่มีอะไรเลยแต่เขามี ease of doing business
อืม
สังเกตว่าสตาร์ทอัพไทยส่วนใหญ่ไปเปิดที่สิงคโปร์หมดเลย เพราะว่ามันมีกฎหมายที่ advance ที่สามารถที่จะ stock option พนักงานอะไรได้ที่
ครับครับ
เมืองไทยการแก้กฎหมายมันนานเกินไป จะทำยังไงให้เราไม่มี legacy law ที่มาดึงขาเราไว้ให้ให้เราเปลี่ยนช้าในขณะที่โลกมันไม่ได้ขับเคลื่อนใน pace เก่า ในความเร็วเก่าแล้วในปัจจุบัน มันโลกมันคนละใบแล้วอยู่ในเราอยู่ในยุค internet century มันต่างกับยุค industrial revolution ที่ค่อยๆ ขยับ ease of doing business จะทำยังไงให้การเปิดบริษัทง่ายที่สุดในประเทศไทย ทุนจดทะเบียนเปิดภายในหนึ่งชั่วโมงเสร็จไหมเปิดบริษัทใช่ไหมครับการดึงคนเก่งๆ golden visa โอ้โห ต่างประเทศนี่ให้ golden visa ดึงคนเก่งๆกันแหลกลานโดยเฉพาะดูไบ
ครับ
ไม่ต้องลงทุนก็ได้ ถ้าคนมีศักยภาพเขาให้คุณเลย สิบ ปีของเราข้อแม้เยอะใช่ไหมครับกว่าจะได้
อืม
golden visa ดึงคนเก่งๆเข้ามาเพราะบางทีก็ต้องพูดตามความจริงว่ามหาลัยไม่สามารถผลิตเด็กนักเรียนที่มีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการได้พอ
ครับ
วิธีที่จะเรียนรู้ทางอ้อมอีกทีหนึ่งหรือทางลัดเนี่ยก็คือเอาคนเก่งๆมาไล่คนไทยเนี่ยแหละทำงานกับเขาทุกวัน เพื่อร่วมงานเนี่ยแหละจะดึงค่าเฉลี่ยขึ้น เราก็ต้องเอาคนที่ทำงานเป็น blockchain engineers เอ ไอ engineers
อืม
พวกนี้ให้ golden visa ให้หมด
ครับ
ให้มาที่เมืองไทย ใครที่ทำเกี่ยวกับดิจิทัลกับ green เนี่ยให้ golden visa ให้หมด เพื่อที่จะมายกระดับความสามารถของ human capital ของคนไทย หรือเรื่องของ legal framework จะทำยังไงให้กฎหมายมีความยืดหยุ่น ถ้าไม่เหมาะสมก็ต้องมีการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วมากพอ ไม่ใช่เป็นระบบอุปถัมภ์ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เมืองไทยจะต้องแก้
อย่างตอนนี้ครับประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่คนสายเทคถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในอาเซียนเราอาจจะน้อยกว่าเขาเยอะเลย
ครับ
อย่างคุณท๊อปที่ทำงานอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับคุณท๊อปเจอปัญหานี้บ้างในบริษัท BITKUB บ้างไหม
มันเกิดขึ้นหมดทุกบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีในประเทศไทย โดยเฉพาะ BITKUB นี่คือเป็นที่ที่แบบทุกคนมาช้อปปิ้งอะครับ เราฝึก Blockchain Engineer ให้เต็มไปหมดเลยผลิต Blockchain Engineer ใหม่ๆ จากการทำงานทุกวัน
ครับ
แบงก์ต่างๆก็มาช้อปปิ้งที่เรา ดึงคนไป
อ๋อ คือมันเป็นการดึง talent กันใช่ไหมครับ
ดึง talent กัน เราอุตส่าห์ฝึกทุกวันทุกวันทุกปีทุกปีใช่ไหมเพราะไม่มีใครทำบล็อกเชนที่ใหญ่เท่าเราในประเทศไทย
ครับ แก้ปัญหายังไงครับ
เราก็แก้จากการไม่ไม่ไปดึงคนกับเขาแย่งกับเขา
อืม
ก็ผลิตจากศูนย์เลย ก็เอาคนรุ่นใหม่มาฝึก
คือ เริ่มใหม่ฝึกใหม่
มาฝึกใหม่เลยใช่ครับเป็นผ้าขาวที่ฝึกใหม่เลยเราก็ผลิต
อืมโอเค โอเค
คน มีความสามารถอีกเยอะมากในหกปีที่ผ่านมา
แล้วถ้าจะไปแก้ในเชิงนโยบายคุณท๊อปคิดว่าเราควรผลักดันนโยบายอะไรให้กับทางภาครัฐครับ
ก็อย่างที่ผมย้ำอีกทีหนึ่งครับเราจะต้องมีแพลตฟอร์มกลางที่เราเรียกว่า Open Education Platform นะครับเพื่อที่จะมาปฏิวัติวงการศึกษา เพราะว่าคำว่านักศึกษาในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่แค่เด็กม หก แล้วครับ ต้องพูดความจริงคือนักศึกษาที่เราพูดกันเนี่ยในอนาคตคือคนที่ทำงานไปแล้วสักพักด้วยด้วยซ้ำไปที่จบมาแล้วทำงานไปแล้วแต่ต้อง reskill upskill กันทั้งประเทศ เราจะต้องมีเป็นเหมือน Coursera หรือ Khan Academy of Thailand ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเร่งทำอันที่หนึ่งของประเทศ อย่างที่สองคือเราต้องปลดล็อก talent ครับ วิธีที่จะเรียนรู้ได้ดีที่สุดคือการลงมือทำ
โอเคครับ กลับมาในมุมของผู้นำบ้างคุณท๊อปได้เรียนรู้อะไรจาก wave ใหม่ๆครั้งนี้ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณท๊อปคิดว่า Bitkub ควรจะไปทางไหนต่อเพื่อให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเป็นคำแนะนำให้กับผู้นำหลายๆคนที่กำลัง struggle อยู่กับปัญหาเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางด้าน เอ ไอ เรื่อง Green เรื่องดิจิทัลครับ
คืออย่างแรกต้องเปิดใจยอมรับความจริงก่อนนะครับว่าเราต้องเรียนรู้อีกเยอะ เราไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุด
ครับ
เนี่ยต้องเอาอีโก้ตัวเองออกก่อน อย่างที่สองคือพอเรารู้ว่าเรามีอะไรที่ที่จะต้องเรียนรู้อีกเยอะเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ อ่าเป็น สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อย่าง World Economic Forum เนี่ย ทั้งประเทศมีไปแค่ เก้า บริษัท สิบ บริษัท ผมคิดว่ามันควรจะไปเยอะกว่านี้เยอะมากที่จะได้เห็น direction ของโลก ควรจะมี member จากประเทศไทยไปเยอะกว่านี้ เพื่อมา represent ประเทศ represent อาเซียนอย่างแรกที่เป็น quick win นะครับ คือผมอยากจะให้ทุกคนศึกษาเรื่อง เอ ไอ โดยด่วน เพราะว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเอา เอ ไอ มาประยุกต์ใช้จริงแล้ว ถ้าบริษัทไหนไม่ใช้ เอ ไอ เนี่ย จะสูญเสียความสามารถในการแข่งแข่งขัน เพราะว่าบริษัทที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยสมมติมีพนักงาน ห้าสิบ คน ถ้าใช้ เอ ไอ เป็นจริงๆเนี่ยมันจะเท่ากับความสามารถที่จะเท่ากับบริษัทที่มีมีพนักงานเป็นเป็นหมื่นคน productivity มันมหาศาล เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เป็น quick win ที่ทุกบริษัทต้องทำรวมทั้ง BITKUB ด้วยเนี่ย คือต้อง embrace เอ ไอ เอา เอ ไอ มาใช้ในกระบวนการทำงานในทุกทุกแผนกได้แล้ว BITKUB อาจจะทุนเดิมอาจจะดีคือเราใช้แอปพลิเคชันเยอะมาก เป็นร้อยแอปพลิเคชันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันจะเป็นโบนัสเพิ่มขึ้นหลังจากนั้น คือไอ้แอปพลิเคชันที่เราใช้เนี่ยอย่างพวก Slack Microsoft Teams ใช่ไหมครับอ่า LastPass Getro Mailchimp Intercom อะไรพวกนี้ครับมันจะใส่ เอ ไอ เข้าไปหมดเลย เป็น Copilot หมดเลย
อืม ครับ
แปลว่ามันจะยิ่งเพิ่ม powerful ของความ productivity เนี่ยมันจะยิ่ง powerful หลายเท่าตัว ในระยะยาวเราต้องดูว่าเราต้องกลับมามีทีมแคมป์ แม้แต่ผู้บริหารต้องกลับไปทำเวิร์กช็อปเอง
อืม
ผมพูดเลยตั้งแต่ผู้ก่อตั้งบริษัทเจ้าของ top management C level เนี่ยตั้งทีมแคมป์ไปอยู่โรงแรมไปสักสองสามวัน ใช่ไหมครับทำเวิร์กช็อปนะครับว่าเริ่มจาก world view world views ว่าโลกของเราเนี่ยกำลังจะเดินไปในทิศทางไหน เข้าใจ world views ก่อนว่าโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะนี่คือทิศทางที่โลกกำลังจะเดินไป
อืม ครับ ครับ
พอเรารู้ว่า world views มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมา revisit ไอ้ mission กับ vision ว่า mission statement กับ vision statement ของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับทิศทางที่โลกมันกำลังจะเดินไปเดินไปไหม แล้วก็มาดูพวก core values เพื่อที่จะรับคนที่ถูกต้อง สุดท้ายก็ลงที่ strategy จะได้มี strategy ที่เหมาะสมที่มันสอดคล้องกับ world views
จากที่คุณท๊อปได้ไปที่ดาวอสมาผมเชื่อว่าคุณท๊อปก็น่าจะได้กระทบไหล่กับผู้นำระดับโลกหลายๆคนพอจะแชร์ insight ให้ฟังได้ไหมครับว่า คนที่คุณท๊อปได้ไปคุยด้วยได้ไปแลกเปลี่ยนด้วยเป็นใครกันบ้างแล้วเขามีโฟกัสอะไรในการพัฒนาธุรกิจเขาต่อ ยกเป็น case study มาให้เราได้ฟังกันหน่อยได้ไหมครับ
โอ้จริงๆจริงได้เจอเยอะมากครับเรดาริโออะไรก็เข้าเข้าไปทักทายกันว่าเนี่ยเจอที่ จี ทเวนตี้ เขาก็
อ๋อครับ
shake hand แล้วก็ยิ้มแล้วก็พูดคุยด้วยใช่ไหมครับก็เจอหลายคนเลยครับผู้นำ แต่ที่ผมประทับใจที่สุดคือมี Prime Minister ของมอนเทเนโกรครับ นายกรัฐมนตรีของมอนเทเนโกรเขานัดประชุมผมตัวต่อตัวเลยครับ
อืม
ในห้องลับ bilateral meeting นะครับเป็นห้องปิดหนึ่งของหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งคนนั่งคุยกัน
ครับ ชวนคุณท๊อปคุยเรื่องอะไรครับ
เขาอายุแค่ สามสิบหก ปีเองนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาเพิ่งได้ได้รับตำแหน่ง เขาบอกเขาจะมี สาม agenda หลัก ๆ ที่จะ push ให้ประเทศเขา แล้วเขาบอก agenda ที่ สาม ของเขาเนี่ย คือเขาต้องการให้ digital asset หรือ digital currency เนี่ยเป็นหนึ่งในการส่งออกหลักของประเทศเขาเลย เป็น pillar หลัก ของ จี ดี พี ของเขา
อืม
ที่มาจาก digital trade
ครับ
digital service trade ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าขอให้ BITKUB เนี่ยช่วย set up infrastructure สำคัญสำคัญพวกนี้ในประเทศเขาหน่อยได้ไหม เหมือนที่คุณทำในประเทศไทยสำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เขาอยากมีบ้าง
อืม
เดี๋ยวเขาให้ citizenship
<laughs> โอเค
ให้เป็นประชาชนก็เลย
เหมือนชวนคุณท๊อปไปทำดีลด้วยกัน
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไป set up infrastructure ให้หน่อย เดี๋ยวให้ citizenship ยกเลิกภาษีให้หมด จากจะเปลี่ยนกฎหมายอะไรบอกฉัน เขาให้เบอร์ WhatsApp ส่วนตัวนะครับคุยกันใน WhatsApp ส่วนตัวได้เลย แล้วก็ connect กับทีม ทีมนายกกลางได้เลย ผมก็ตกใจมากว่าโอ้ เดี๋ยวนี้ประเทศเขาซื้อตัวกันขนาดนี้เลย ให้เปลี่ยนประชาแบบเป็นประชาชนเขาเลย
ครับ
พอคนทำอะไรที่มันเกี่ยวกับทิศทางของโลกเนี่ยที่เขาอยากได้ ก็เป็นหนึ่งในผู้นำที่ผมคิดว่าประทับใจทำไมถึงจำคนนี้ได้ เพราะว่าพอหลังจากจบอะครับผมก็บอกว่าผมมีเพื่อนที่เรียนอยู่ที่ออกซฟอร์ดด้วยกัน มาจากมอนเทเนโกรเนี่ยแหละเขาบอกอ้าวเหรอชื่ออะไรเขาบอกผมชื่อยาคอฟ บอกยาคอฟเหรอ นั่นคือ president เขา ผมก็ช็อกมากว่าเพื่อนที่เรียนด้วยกันภายในแค่ สิบ ปีขึ้นไปถึง
วันนี้เป็น president แล้ว
เป็นประธานาธิบดีของมอนเทเนโกรเลย
ครับโอเคครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณท๊อปมากนะครับที่มาแลกเปลี่ยนกันหวังว่าเราจะมาได้แลกเปลี่ยนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เชื่อว่า ปีนี้ เอ ไอ Digital Green น่าสนใจมากๆยังไงรอติดตามกันต่อนะครับขอบคุณคุณท๊อปครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ